ไปให้ไกลกว่า MBTI ไปให้ถึง Individuation นะคะ อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่า MBTI เนี่ยมัน popular มากๆเนาะในยุค modern age อย่างเราๆทำไมมัน hype ขนาดนั้นเนี่ย ส่วนตัวก็สงสัยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าframework ที่มันมีความ rigid นะ แต่ว่าก็มีความลึกลับ นิดหนึ่งอะไรเงี้ยไม่รู้สิ แต่ว่าเรามองว่ามันเป็น launchpad อย่างหนึ่งดีกว่าเนาะ มันคือ tool ที่มีประโยชน์นะคะนะ tool มันมีประโยชน์ของมันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอะไรยังไงเนาะ ซึ่ง มันมีประโยชน์กับearly นะในการหา cognitive pattern นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าทำไมคนนี้มันมีความแตกต่างอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย มันอยู่ที่ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกระบวนการเนาะ mental process ว่าเรามีการ process ข้อมูลอะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่ว่า หลายคนอ่ะก็ treat มันเหมือนแบบเป็นแฟชั่นเนาะ เป็นเทรนด์อย่างหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า พอเรา treat มันเป็นเทรนด์แล้วเนี่ย เราจะ กลัวนะคะ เราจะให้กระบวนการคิดกลายมาเป็นบุคลิกภาพไม่เหมือนกันนะคะ กระบวนการคิดกับ personality มันคนละเรื่องกันเลยเนาะ คุณกำลัง over identify type นะคะกำลัง rigid ตัวเองเนาะกำลัง boxing ตัวเองอยู่ ไม่พอ boxing people ด้วยว่าเอออยู่เป็น type นี้ แล้วก็ยังไง ก็จะ fix ว่าเขาเป็นแค่ type นี้ คนเรามันมีมากกว่า type นะคะ คนเรามันมีประสบการณ์เนาะ มันมีเรื่องเล่าเนาะ มี narrative ของเขา แล้วการที่คุณไปแบบไป fix คนอื่นอย่างเงี้ย คุณว่ามันเป็นสิ่งสมควรไหมคะ ถ้าคนอื่นมาทำแบบนี้กับคุณบ้างมันก็ไม่ใช่ถูกปะ คุณก็คงไม่ชอบว่า เออ ในเมื่อคนเรามันสามารถเป็นอะไรก็ได้นะคะ คนเรามันสามารถเป็นอะไรก็ได้เนาะ อย่าให้ type มาเป็นกรงขังย้ำอีกครั้งนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันคือ cognitive เนาะ แล้วก็ มันมีความ ผสมนิดหน่อยกับpsychodynamic นะคะ หลายคนน่ะอาจจะไม่ทราบแต่ว่าจิตวิทยานะมันมีอะไร มันมีหลาย fields นะ มีหลาย aspect มีหลาย domain ที่ you สามารถไป explore ได้นะ ไม่ใช่แค่ psychodynamic นะเออไม่ใช่แค่ cognitive นะคะ cognitive อะมันคือการที่เรา process information ยังไง make decision ยังไง เรามอง reality ยังไง อันนี้คือ MBTI เนาะ แต่ว่ามันก็มีหลาย framework เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ MBTI นะคะ ที่อยู่ใน cognitive เออต่อไป psychodynamic เนี่ย อันนี้อย่างที่ต้นคลิปกล่าวไปนะคะ คือ individuation จะ root ที่ตรงนี้เยอะนะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาของยุงนั่นแหละค่ะ ของจุงเนาะ เออ จะมีเรื่องของ unconscious process เนาะ defense mechanism developmental state internal conflicts blah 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 นะคะ รวมถึงฟอยด้วยฟอยก็อยู่ตรง psychodynamic เนาะ เออ เรื่องของ social psychology behavioral อะไรเงี้ย ถ้าเรียนมัธยมมาน่าจะรู้จักไอ้กระดิ่งหมา เออ เนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ behavioral มีเรื่องของ environmental Humanistic เนาะแล้วก็neuroscience cross cultural เพราะงั้นเนี่ยมันมีหลาย aspect นะคะ มีหลายมุมให้คุณเลือกไปมองไปศึกษาได้เนาะแต่ว่า นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเราขวนขวายไหม แล้วก็ บางคนอะไม่ได้เข้าถึงข้อมูลจริงๆเนาะบางทีเราไป เห็นว่ามัน hype แล้วเราก็ไม่ได้ไป ศึกษามันนะคะ คือ MBTI มันทำให้มันง่ายมากเลยเนาะที่เราจะ ติดอยู่ในหลุมที่เรียกว่า type นะ แล้วก็จะ พัฒนาแค่ dominant function เนาะ เออหรือว่าแบบ fix ตัวเอง ฉันห้าม OC นะ เพราะว่าถ้าฉัน OC ฉันจะดูไม่เหมือน type นี้ มันกลายเป็นแฟชั่นนะคะคุณก็คือตัวคุณเนาะ คุณมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิต ตามมีความสามารถนะคะนะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นปัจเจก นะ ส่วน individuation นะคะที่กล่าวไปต้นคลิปนะ ด้วยความที่มันเกี่ยวข้องกับpersona นะ shadow ego อะไรกัน self มันจะเป็นเรื่องของการที่เรากลายเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ becoming who we truly are มันคือการ integrate every aspect of psychics not just dominant แต่ว่า MBTI อ่ะ มันก็ไม่เชิงว่า fix อะแต่ว่าหลายคนอะเข้าใจผิดว่ามันคือการ fix กระบวนการ fix เป็น framework ที่ fix อะค่ะ มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ self อะค่ะ มันมีความ dynamic นะคะ มีการ เปลี่ยนแปลง มีการ แปรผันไปตามกาลเวลาเนาะ มีการ develop นะ ตามประสบการณ์ตามสิ่งที่เราเจอ คนเรามันมีความร้อยพ่อพันแม่ แล้วก็แต่ละคนมันก็มี narrative นะคะ มีเรื่องราว มีประสบการณ์ของเขา มีประวัติศาสตร์ของเขาเนาะ มันไม่ใช่แค่ว่า type นี้ บุคลิกนี้ มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ individuation นะคะมันคือการที่เรากลายเป็นตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็ มีเรื่องของ shadow work นะคะ shadow working unconscious มีทั้ง collective นะคะ แล้วก็unconscious ของเราอะไรเงี้ยที่แบบ ไปตีความความฝันเอยสังเกตตัวเองบ่อยๆ เอยอะไรเงี้ยเนาะ ว่าเรามี อาจจะมีปมตั้งแต่เด็กอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นฟรอยด์มันก็จะมีปมอะไรอ่ะ ก็อย่างที่เรารู้แล้วปมพ่อแม่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออ นะ แล้วก็ self มันมีความ paradox นะคะ self มันไม่ได้เป็นเส้นตรงตายตัว คนเรามันมีความ paradox มีความ เปลี่ยนแปลง ไปตามกาลเวลาเนาะแล้วก็ อ๋อเขาให้ integrate นะคะมันจะพูดถึงเรื่องของการ integrate shadow เนาะ anima animus อะไรเงี้ยแล้วก็ self มันค่อนข้างจะ abstract นิดนึง แต่ว่า ก็ เป็น framework หนึ่งนะ Individuation เนี่ยเป็น framework หนึ่งนะคะ มันคือการเป็นปัจเจกนั่นแหละ มันไม่ได้ fix identity becoming who we becoming นะคะ ไปให้ถึง สิ่งที่เรากำลังจะเป็นนะมัน integrate thinking feelings intuitive นะ intuition sensory introvert extrovert นะ introversions extroversions ต่อไปจะพูดถึงเรื่องที่ยากหน่อยนะคะ นั่นคือ Becoming Other by Deleuze แล้วก็ Guattari นะคะ เป็น นักปรัชญาเนาะคิดว่าน่าจะจาก French thought อะค่ะ ซึ่งถ้าคุณไม่รู้เนี่ย แปลว่าคุณต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกไปว่า there is no true self เนาะ to become only flux process becoming something else มี คือ self อะค่ะ self the self อะ is not as destinations but mechanics unfoldings หมายความว่า self มันไม่ได้เป็น ปลายทางเนาะไม่ได้เป็นจุดหมายที่ตายตัว มันคือการที่ค่อยๆได้ค้นพบไประหว่างทาง มันคือการที่เราไปเจอประสบการณ์อย่างนี้ ไปเจอคนแบบนี้แล้วเราได้เห็นว่าอ๋อฉันทำแบบนี้ได้ด้วย ฉันมีด้านนี้ด้วยอะไรเงี้ย นะ เป็นเรื่องของ archetype นะคะ cycles form เพราะงั้นเนี่ยสรุปก็คือ shadow work นะคะมันคือ dissolves the rigid boundaries นะคะ of persona นะอะไรก็ตามที่เคย limit เราไว้เราก็ dissolve ตรงนั้น อาจจะมีเรื่องของ ego ด้วยไหมอะไรเงี้ย มันคือการที่ปล่อยให้ shadow ของเราได้เฉิดฉายนะคะเย่ออกมาลันลา ส่วน becoming other เนี่ย มันคือการที่เรา dissolve the subject เนาะไม่มีประธานนะ psychodynamic เนี่ยคือ การ becomes ก็จะ becomes ontological shift นะ โอ้ถ้าให้พี่พูดถึง anthropology นะคะ หรือว่ามนุษยวิทยาเนาะ เราไม่ใช่แค่ becoming something นะ แต่ว่า ไม่ใช่ becoming other อย่างเดียวด้วย แต่เรา becoming with หมายความว่าเราไม่ได้เติบโตเป็นเส้นตรงอย่างเดียว แต่ว่ามันต้องมีสองแกนนะคะ ถ้าพูดถึง framework อย่างนี้นะตอนนี้นะคะณบริบทเนี่ยมันเป็นสองแกน เติบโตในทางตรง แล้วก็เติบโตในแนวนอนเนาะ นั่นแหละ คือ เราเติบโตเดี่ยวๆไม่ได้นะคะ การที่เราเข้าฌานทำสมาธิหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันทำให้เราสงบขึ้น เราอาจจะนิพพานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าการที่เราได้ พบเจอประสบการณ์ทางโลกด้วยนะคะนะไปเติบโตไปเจอประสบการณ์ต่างๆ มันทำให้ เราได้เห็นว่า เราได้เติบโตไปกับคนอื่นนะคะ ใช่ไหมมันคือการ มันคือการ co อะค่ะ mutual เนาะเออ ประมาณนี้ นะหวังว่าจะไม่ยากเกินไป นะคะ ประมาณนี้